สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ มางานย้อนรอยเจอพี่เสดิร์ดด้วยนะคะ มาแวะฟังพี่เสดิร์ดร้องเพลง เพลงมันมาก อยากจะบอกว่าพี่เสดิร์ดร้องมันร้องเพราะสุดๆนะคะทุกคน มีแต่คนม่วนๆ สนุกจริงๆค่ะวันแรก มีอาจารย์แดงด้วยนะคะทุกคน พี่เสดิร์ด สนุกสุดๆเหวี่ยงมาก มันมากทุกคน พี่เสดิร์ดเขาร้องเพราะมากจริงๆ มีการเต้นมีการโยกย้าย เห็นไหมคะทุกคน พี่เสดิร์ดเต้นเลิศมาก มันมากสุดๆงานนี้ เลิศเวอร์ พี่เสดิร์ดเก่งมาก พูดดีมากด้วยทุกคน มันมากทุกคนดูสิ ทุกคนถึงกับโยกตามไม่หยุด มีคนขอจับมือ <laughs> สกาย นี่นะคะคนเยอะมาก สกายขึ้นคอแม่แล้วทุกคน มันมากค่ะพี่เสด็จ เต้นเลิศเลิศสุดๆ มีเพลงจี่หอยด้วยเด้อ เลิศไหมล่ะ สนุกมากค่ะคอนนี้ งานนี้เลิศมากปัวมาก นี่สนุกมากทุกคน คนเยอะมาก ทุกคนลุกขึ้นมาเต้นด้วย แล้วเขาชวนพูดชวนคุยเก่งมากค่ะทุกคน งานนี้สนุกมาก มันสุดๆ นี่งานนี้เลิศมากฉ่ำ อุ้ยใครสาดน้ำมาทุกคน เพิ่งเห็นว่าเขาสาดน้ำด้วย มันเลิศ มันจะมีช็อตนางรำด้วยนะคะทุกคน นางรำแบบขลังเวอร์ สนุกมากค่ะทุกคนงานนี้เลิศเลิศ มันมากจ้าพี่เสดิร์ดเอาเลิศ สุดมากจัดเต็มมากค่ะทุกคน นี่นี่ดีมากนักร้องก็ดีนะคะทุกคน มีแต่คนทำถึงเลิศมาก ฉ่ำปัวเวอร์ สนุกมากเลยค่ะทุกคนงานนี้เลิศมาก มีแต่คนมันลุกขึ้นมาเต้นกันมากเลยค่ะทุกคน สนุกมากค่ะทุกคนดูจากจำนวนคนที่มาดูแล้วมาเต้นนะคะ แต่ว่าดีหน่อยไม่ค่อยแออัดนะคะเพราะว่าพื้นที่ กว้างมาก พื้นที่ค่อนข้างจะขยายนะคะ สนุกมากค่ะทุกคน เต้นกันมันสุดๆ มันมากจ้าพี่เสดิร์ดเอาเลิศ สุดมากจัดเต็มมากค่ะทุกคน นี่นี่ดีมากนักร้องก็ดีนะคะทุกคน มีแต่คนทำถึงเลิศมาก ฉ่ำปัวเวอร์ สนุกมากเลยค่ะทุกคนงานนี้เลิศมาก มีแต่คนมันลุกขึ้นมาเต้นกันมากเลยค่ะทุกคน สนุกมากค่ะทุกคนดูจากจำนวนคนที่มาดูแล้วมาเต้นนะคะ แต่ว่าดีหน่อยไม่ค่อยแออัดนะคะเพราะว่าพื้นที่ กว้างมาก พื้นที่ค่อนข้างจะขยายนะคะ สนุกมากค่ะทุกคน เต้นกันมันสุดๆ นี่ค่ะคนเยอะมาก สกายขึ้นคอแม่แล้วทุกคน